สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น โพสต์ตัดพ้อทำอะไรก็โดนด่า ผ่านช่วงเวลาแห่งการโดนดราม่าไปแล้วสำหรับลูกทุ่งสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ที่เคยมีข่าวประเด็นดราม่ากับนักร้องหนุ่ม เก้า เกริกพล ปมเงิน ห้าร้อย ที่ได้จากการไปออกรายการ และค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่ทำให้เป็นมหากาพย์ลุกลาม ไปจนถึงมีการออกมาแฉกันจนสุดท้ายเรื่องราว ทุกอย่างต้องผ่านทนายเพื่อไปคุยกันในชั้นศาล ซึ่งล่าสุดเจนนี่ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความซึ่งเป็นการตัดพ้อโดยระบุว่า อดทนหน่อยนะ ทำเยอะก็โดนเยอะหน่อย เพราะคนที่ไม่โดนด่าคือคนที่ไม่ทำอะไรเลย สู้ หลังจากที่สาวเจนนี่ได้โพสต์ออกไปก็ทำให้แฟนคลับต่างเข้าไปส่งกำลังใจให้ผ่านคอมเมนต์กันอย่างล้นหลาม เรียกได้ว่ากำลังใจล้นเปี่ยมเลยทีเดียวละค่ะ